ลักษณะของดาบเล่มนี้มีความยาวรประมาณ 85 เซนติเมตร มีเศษไม้และเหล็กเป็นส่วนประกอบ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณทะเลสาบ และพวกเขาก็ค้นพบชิ้นส่วนของเหล็กที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเพิ่มเติมอีกด้วย นับว่าเป็นการค้นพบที่น่าประทับใจ และเหล่านักโบราณคดีก็เชื่อว่าในทะเลสาบแห่งนี้ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกมากมาย เหมือนดาบเล่มนี้ รอคอยให้สาวน้อยซาก้าวาเนเซกมาเจอเลยนะเนี่ยจนตอนนี้เธอเริ่มกลายเป็นคนดัง มีแต่นักข่าวต้องการสัมภาษณ์ตัวเธอ สถานที่ ริมทะเลสาบวิโดสเทิร์นในเมืองคาโนประเทศสวีเดนที่มาข้อมูลและภาพ Daily Mail ABC แคทดัม แอนดี้วาเนเซก